สวัสดีค่ะ วันนี้เขาจะมารีวิวสกุชชี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย อันแรกค่ะเป็นน้องคิตตี้น่ารักมากซาริโอ so cute สุดๆ มี slow ด้วยนะคะ อันนี้เขาทำเองค่ะแต่ว่านานแล้ว ช่วงนี้สกุชชี่ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ต่อไปค่ะ จะเป็นช็อกโกแลตดูไบนะ เขาเคยทำเป็นแบบพับได้แต่ว่าไม่รู้อยู่ไหนนะคะ นี่ค่ะก็ slow มาก อันนี้เป็นช็อกโกแลตดูไบอันแรกที่เขาทำนะคะ ก็จะเละๆหน่อย ต่อไปค่ะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้แบบแข็งมากเพราะว่าเขาทำจากกาวเนาะแล้วเขาทาเยอะ นี่ค่ะ ตัวแข็ง ตัวแข็ง โคตรแข็งเลยนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นน้องเมฆนะ เวลาเริ่มคลิปเขาเวลาเริ่มคลิปเกี่ยวกับสกุชชี่เขาก็จะทำนี้ค่ะ ไปดูกันเลย <laughs> อย่างนี้นะคะ อะไรประมาณนี้เนาะ ถ้าอยากให้ทำสกุชชี่แบบไหนหรือว่าแบบอยากให้รีวิวอีก อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเม้นมาได้นะคะ หรือว่ากดหัวใจ อันนี้เป็นสกุชชี่ที่เขาสั่งมาค่ะ จาก TikTok นะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นนุ่มๆ โอ้ยตรงนี้มันโดนหมึกนะคะ ไม่ใช่เป็นอะไรนะ ก็ slow อยู่นะ กลิ่นหอมขนมปังมาก ต่อไปค่ะ เป็นขนมปังแผ่นอันนี้ทำเองค่ะ โนกาวเลยนะคะ ไม่ใช้กาวเลยค่ะ เราเชื่อว่าทุกคนมี นี่ เดี๋ยวมันก็ slow ขึ้นมาค่ะ ต่อไปเป็นน้องเค้ก อันนี้น้องเราซื้อให้นะคะ นานแล้วค่ะ นี่ มันก็แตกๆหน่อยนะคะ เห็นทุกคนดูมันเป็นรอยแตกๆไหมแต่น้องเนื้อนุ่มมากเลยนะคะ เราชอบ ต่อไปค่ะ เนื้อดีที่สุดเลยนะคะ คือ นี่ค่ะ คือดีมาก เดี๋ยวจะให้ฟังเสียง ASMR เป็นยังไงทุกคนฟินปะ คือฟินสุดๆเลยอะ คือแบบดีมาก ดีแบบใช้แบบจึ้งเกิน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ กดติดตามให้ด้วยนะทุกคน บ๊ายบาย